คัน
มันไหม
มัน มันคืออะไร มันมันคืออะไร
ไม่เบิ้ลกันอะไรขนาดนั้นอะ
ฮะ
มันมันจะเบิ้ลอะไรขนาดนั้น
สร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจ
ว้า
อ้าวไม่ออก
ว้า รอดไหมดูฮะ ว้า ซ่าจัง เขามองใหญ่เลยเขาไปเลยอ่ะ เขาไม่มาตีกอล์ฟแล้ว
เบิ้ลจังรถไม่ไปอ่ะ
จะเบิ้ลทำไมวะ <laughs> เลยเลย เอาให้ได้ดิเอาให้ได้ดิ เอาเลยอีกแล้ว ไปไหนนะ นี่ อะไรของนาง ว้า นี่ เบิร์นจังเว้ยเฮ้ย ไปไหนแล้ว คนถ่ายก็เวียนหัวครับ
เขามาใดก็เพราะเราหรือเปล่าวะรู้สึกเขาจะตั้งสมาธิลงหลุมอยู่ แล้วก็
ก็กลับเลยอ่ะ
กลับเลยอ่ะ
เออ
ขับรถทางเรียบแล้วมันเข้าโค้งอ่ะ ให้มองออกโค้งไว้ตลอดอ่ะ ถ้าเรามองในโค้งมันจะมองไม่เห็นอะไรเลย มองว่าเราจะไปยังไงต่อแล้วมือก็ไป และที่สำคัญอย่าเอามือไว้ตรงนี้ เพราะมันจะเผลอแตะ
อืมพยายามไว้
แตะคันเร่งไอ้แตะเบรกปุ๊บหน้ามันจะพับทันที
ขี่วนเล่นต่อ
ตอนแรกแรกแตะตัวใหญ่ๆก่อน แล้วเก่งขึ้นมันจะแคบลงเรื่อยๆ
นี่ไงแปดใหญ่แปดเบลเลอร์เลยนี่
แบกกว้างๆฝึกให้มันชินมือก่อน
ไอ้ชอบแปดเบลเลอร์ ขี่ช้าไม่เป็นอ่ะ
สู้เขา
ที่มันไม่มาตีแบตเอ้ยไม่ได้ไม่
เอ้ย
ใช่ครับ
ไกล
นี่เป็นการ
มองว่าเราจะไปยังไง
ซ้อมแบบ หลายกรวยฮะ
ไม่จริงจัง
นี่จะเป็นแบบหลายกรวยแล้ว เป็นไงบ้างไปดูฮะ นั่งเลยนั่งชุบตูดแล้ว ไป ตรงข้ามนะตรงข้ามนะ ชอบเข้าป่าชอบเข้าป่า เอวนางดีอยู่แล้วเอวนางดีอยู่แล้ว งงงงงเอาเอาเอาเข้าป่า ขี่ช้าพี่ ผมว่านี่มันมันขี่เร็วมันยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ยาก เอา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 เข้าป่าเข้าป่า
ย้ายตูด
อย่าโตเดตาเททิ้งทิ้งรถไปเยอะ
ย้ายตูดอย่างเดียว อย่าซีอย่าคิดเยอะย้ายตูด ขาเตะขาช่วยเตะขาช่วย
ๆลอง ยืนละอ่ะ อ่ะชอบยืนอ่ะยืนดู
I believe I can fly. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร I believe I can fly. อย่าหันหลังหันหลังยก
ดับดับเครื่องก่อน
ก่อน หันหลังหันหลังเอาไว้ไหมเอาไปถ่ายใกล้
ไปช่วยพี่ไปช่วยเลยไม่เป็นไร
ทีมงานก่อนรอทีมงานอย่าเพิ่ง
รอทีมงานส่วนน้ำหน้าก่อน
กู้ภัยกู้ภัย
ไปช่วยพี่ไปช่วยเลยไม่เป็นไร
ทีมงานก่อนรอทีมงานอย่าเพิ่ง
รอทีมงานส่วนน้ำหน้าก่อน
กู้ภัยกู้ภัย
จะได้บอกว่า
เรียกรถเรียกกู้ภัยดิปอเต็กตึง
จะได้สอนขั้นตอนการยกด้วยเลยในขั้นตอนเดียว
ช่วยด้วย เรียก เรียกเพื่อนช่วยด้วย เอายกได้ไหม
หนึ่งหนึ่งหกเก้าเปล่าเรียกลงไป
ยกเหมือน Bigbike เลยครับจับเลย
เคยยกแต่ Bigbike ทำอย่างนี้
อย่าอย่ายกอย่างนี้อย่ายกอย่างนี้
หันหลัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจ็บ
แล้วก็
หันหลัง
อย่า
แล้วก็อย่างเงี้ย
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ใช่ หันหลัง
แล้วหันหลังเหรอ
หันหลังหันหลังเอามือช้อน ให้ช่วยไหมเนี่ย
อย่างนี้
อ่าถูกต้องแล้วดันเข่าขึ้นมาใช้เข่าดัน
ตั้งขาตั้งก่อนไหมล่ะ
เดี๋ยว
ฮึบ
อ้าว
นี่น้อง
ยุบยุบ ไม่ไหวอ่ะเหนื่อย
ไอ้พี่
เดี๋ยวเหนื่อย เหนื่อยแล้วเนี่ย เอ้ยอีตาลูกหนึ่งถ่ายอีตาลูกหนึ่งล้มไม่ทัน
ว้ายวันนี้เรามีรูปลงแล้ว เรามีรูปลงแล้วขาชี้ฟ้าด้วย
ใช้เข่าใช้เข่าดันขึ้นนะครับ เข่าดันขึ้น
มันขึ้นไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่ดิเองเองต้องนั่งนั่งนั่งยองๆนั่งยองๆดิ
นั่งยองๆแล้วใช้เข่าดัน
เคยแต่หัน
นั่งยองๆ
นั่งยองๆนั่งยองเออนั่งชันเข่าขึ้นอ่าแล้วดันตัวเองขึ้นมาแล้วยืนขึ้นมาเหมือนเรายืนขึ้นอ่ะ
อย่าใช้หลัง ได้
นั่นแหละดันเหมือนเรายืนขึ้น
ดันรถดันไปข้างหลังอะ
พี่มนต์ทำให้ดูดีกว่าพี่มนต์
ทำได้หรอ
พี่มนต์ทำให้ดูก่อน
ต้องบิดล้อ
ลง
จะไหวไหมเนี่ย
เนี่ยต้องนั่งยองๆอย่างเงี้ยเออ
ตรงนี้เข่า แล้วใช้ตัวนี้ดันนะไม่ใช่ใช้ดึงแขนดึงนะ
นี่
เห็นไหมผมใช้ตรงนี้ดัน ไม่ได้ใช้แขนดึงแขนไม่เกี่ยว
อ่าลงไปใหม่
ล้มใหม่ล้มใหม่
โอเค
ล้มใหม่ครับเจ้าของมาเห็นก็คงจะ
ครับจับนี่นะแล้วจับตรงท้ายอย่างนี้นะโอเคเข่านะเข่ายืดขึ้นอย่างนี้นะอ่า
แค่ยกขวดน้ำยังหนักอ่ะ
อืม
เผื่อไว้ไง ยันขาขึ้นมายันขายันขา
ขาใช้ขาครับ
ใช้ขานะอย่าใช้ตัวอย่าใช้อย่างอื่นนะยันขึ้นมา
มันไม่ขึ้น
อุ้ยฮาเล่หนักกว่านี้อีก
ต้น
ไม่ขึ้น หน้าแดงงั้นเนี่ย
ใช้ขายกมา แต่ยีล้มในป่าทำไงวะเนี่ย
มันไม่ขึ้น
โอ้โห ล้มเรียบๆนี้พอทนล้มบนเนิน
ล้มบนเนินเอาขึ้นไม่ได้เลยนะ
แก
ก็คันนั้นตุ๊กตายกไหว
หน้ามันซีดเลย
นาซีแล้วเว้ย
มันเหนื่อยแล้วนี่ ทำไมมันทำไม่ได้เหมือนพี่เขา
อ่าหนึ่งสองสามอีกทีเอ้าตั้งใจ
ขออีกทีตั้งใจขอขอขึ้นให้ได้เกิดไปล้มเอง
หนึ่ง สองสาม
ยืนขึ้นยืนขึ้น
โอ้
มันไม่ขึ้นวะ
ไม่เอาเดี๋ยวหลังเสีย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเองไปใช้หลังเมื่อกี้
พอแล้วพอพอ
ดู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 ช้าดูช้า
ไอ้หลังเหลียวอะไร
อ่าตุ๊กตา
ดูช้า
อ่ะ
ดูใหม่ดูใหม่ตุ๊กตาดู
ดูช้า
มาดิ
ใหม่
จับ
ดูช้าดูช้า
ดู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 
เข่า จับตรงนี้ตรงนี้เข่าดันนะหนึ่งสอง
ดันไปข้างหลังเอาก้นให้ติดกระเบาะแล้วก็ดัน
นะ อ่าใช้เข่า
แล้วก็ก้นติดกระเบาะ
กำลังผู้หญิงเนี่ยอย่างว่าแหละ
โอ้ย มันเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ นี่
เฮ้ยวันนี้เราได้รูปแล้วเว้ยกิ้วกิ้วเรา
โอ้ ว่าแล้วเชียว
รอ
ไม่มีหลักฐานเราล้มเราไม่มีหลักฐานเว้ย
รอมานาน
ไม่แต่ล้มเนียนไม่มีรอย <laughs> ชาไม่รู้หรอก
ไอชาไม่รู้หรอกต้องจากเห็นคลิปนี้แหละ
มันจะรู้ตอนเห็นคลิปเนี่ยพี่
เจ้าของเจ้าของเห็นตอนเห็นคลิปนี่แหละ
โอ้ยล้มจะไม่รู้ล้มยังไง
เป็นไงฮะสภาพเป็นไง
แม้ที่ถ่ายลุงล้มไม่ทัน
ขาชี้เลยเมื่อกี้
ผ่อนไง
อ๋อ เออนี่แหละประสบการณ์ประสบการณ์
ไม่เหนื่อย เอาไปไม่ใส่หมวกละ
เฮ้ยจะดีเหรอหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
ก็ไม่ต้องใส่แว่นก็ได้
ใส่หมวกแต่ไม่ต้องใส่แว่น
เออไม่ต้องใส่แว่นดิใส่แว่นหายใจไม่ออก
เออ